คำถามยอดฮิตที่จะเจอในวันสัมภาษณ์เลยนะคะ อันนี้เลย What are your strengths? ก็คือจุดแข็ง จุดแข็งข้อดีของเราคืออะไรนะ จริงๆ แล้วอันนี้แนวทางในการตอบนะคะครูฝ้ายแนะนำว่าจะต้องเอาจุดแข็งที่มันเกี่ยวข้องกับ qualifications ของลูกเรือ ยกตัวอย่างเช่นอะไร good team players ใช่ไหมอ่ะเราเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงานเป็นทีมได้เป็นอย่างดี หรือว่าเราเป็นคนที่มี good communication skill หมายความว่าเราสามารถสื่อสารได้ อันนี้ก็สามารถเอามาใส่ได้ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเกี่ยวกับจิตใจก็ได้ค่ะ เช่น เราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น supportive อะไรอย่างเงี้ย เราเป็นคนที่ open minded person หรือว่าเราเป็นคนที่แบบ think positive หรือว่า optimistic ก็คือคิดบวกใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับนิสัยหรือว่าจิตใจ อันนี้ก็สามารถโยงเข้ามาได้นะคะ แต่ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาที่น้องตอบนะ น้องตอบบอกไปก่อนว่าเป็นแบบไหนและอย่าลืมยกตัวอย่าง เพราะว่าถ้าเราไม่ยกตัวอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ากรรมการก็ไม่ได้เชื่อเนอะว่ามันเกิดแบบนั้นจริงหรือเปล่า ดังนั้นให้ยกตัวอย่างไปนิดนึงว่าที่ว่ามีแบบ good communication skill เนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการประสานงานกับใคร blah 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 อะไรก็ว่าไป หรือว่าเราทำงานเป็นทีมได้เป็นอย่างดีเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนอยู่มหาวิทยาลัยได้มีโอกาสที่อะไรก็เล่าไปนิดนึงสั้นๆ เพื่อเป็นการยกตัวอย่างว่าฉันเป็นแบบนั้นจริง ๆ และนี่คือเทคนิคนะคะ